โทรศัพท์อยู่ไหม
ค่ะ พี่เขามารับแล้วนะคะ ข้าวห่อ ทำให้พวกพี่ทหารนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า จ้า เฮาบ่เอากลับไปนำบ่
บ่แล้ว เอาไว้ให้ทีมนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอากำลังใจสู้สู้ช่วยนะคะ ให้พวกพี่ทหารปลอดภัย อันนี้ไปให้พวกพี่ทหารอย่างเดียวบ่คะนี่
ช่วย ช่วยรถ
ไม่เนี่ย จะไปหาพลทหารบ่
แม่น
หาแม่ทหาร
จ้า
เอาอยู่นี่นะ
นะคะ ทำเสร็จแล้วในรอบ อันรอบหนึ่งนะคะ แล้วอีกของทางหนูยาวนะคะ จ้ะ เอาไปส่งทหารแนวหน้าของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้มารับไป ให้พวกพี่ๆทหารนะคะ ได้อิ่มท้องนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน นี่คือ นี่โตเจ้าภาพใหญ่เฮาพี่น้อง โตเจ้าภาพนี่ <coughs> หลานพรชัยนะคะ หลานพรชัยนะคะ ร้านพรชัย สิริกูล โอเค โฮมพัด จ้า ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> อยู่ตำนั่นน่ะ มันบังคับยากจะได้ขาเฮียนั่น